นะคะ เป็นตัวรุ่นท็อปของเขาเลย มาความประหยัดตอบโจทย์นะคะ กับคนรักครอบครัวจริงๆค่ะพับเบาะได้หลาย step แบบนี้ค่ะเกียร์ค่ะ ระบบ Lifttronic นะคะ 6 speed เป็นอีกหนึ่งคันค่ะ ที่คนรักครอบครัวไม่ควรพลาดจริงๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับหนิงอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้พาเจ้า Mu-X The Onyx คันนี้ค่ะ มาแนะนำให้กับทุกท่านได้รู้จักในวันนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเจ้า The Onyx คันนี้นะคะ พิเศษและแตกต่างจาก Mu-X ทั่วๆไปยังไงค่ะ บอกเลยว่าตัว The Onyx นะคะ เป็นตัวรุ่นท็อปของเขาเลยแต่คันนี้ค่ะเป็นตัวเครื่อง 1.9 นะคะ มาความประหยัดอีกด้วยนั่นเอง ซึ่งเขาถือว่าเป็นรถครอบครัวอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์นะคะ กับคนรักครอบครัวจริงๆค่ะ เพราะว่าเขาให้ทั้งฟังก์ชัน ฟีเจอร์และประโยชน์ใช้สอยที่เรียกได้ว่าครบครันอีกหนึ่งรุ่นเลย อย่างเรื่องของชุดแต่งนะคะ เขาก็ได้ชุดแต่ง The Onyx นะคะ ได้ในเรื่องระบบไฟส่องสว่างที่เรียกได้ว่าครอบคลุมมากเพราะว่ามีทั้งตัวโปรเจคเตอร์นะคะ มีทั้งตัว Daylight รวมถึงเขามีตัวตัดหมอกนะคะ และยังมีเป็นไฟนะคะ Day Light ให้อีกด้วยนะคะ เป็นไฟ LED Guide เนาะ LED Guide เนี่ยค่ะก็คือเขาจะเป็นเหมือนแบบว่าไฟหรี่นะคะ เป็นไฟหรี่ที่ส่องเป็น guideline ให้เราด้วยเนาะบวกกับกระจังหน้าที่ gen นี้นะคะ มีความ minor change ปรับเปลี่ยนจาก gen ก่อนๆค่ะนะคะ คือหน้าตาเนี่ยจะไม่เหมือนตัว gen ที่เป็นเวอร์ชันแรกเลยนะคะ เพราะว่าเขามากับโครเมียมแต่นะคะ ตัดด้วยกระจังหน้าดำแบบนี้นั่นเองค่ะ รวมถึงแม็กคันนี้นะคะ เป็นแม็กอลลอยขอบ 18 เนาะ มีความเป็น limited มากนะคะ เป็น two-tone อลลอยรมดำด้วยนะคะ ก้านดำเนาะ แม็กก้านแฉกก้านดำแบบนี้สวยมากนะคะ ด้านท้ายนะคะ ระบบไฟส่องสว่างของเขาเป็น LED ค่ะ แล้วก็มากับฮาโลเจนด้วยนะคะ ระบบตัวรถนะคะ นี่เลยค่ะ ภายในของเขานะคะทำมาใหม่นะคะ ได้ความกว้างขวางนะคะ รวมถึงเขาเป็นรถอเนกประสงค์ที่น่าสนใจมาก เพราะว่าสามารถพับเบาะได้หลาย step แบบนี้ค่ะนะคะ รวมถึงจะโดยสารด้านในหรือว่าขนสัมภาระทางด้านหลังนะคะ ก็สะดวกมากๆเลย และเดี๋ยวเราไปดูด้านในบ้างดีกว่าค่ะ ว่าด้านในนั้นนะคะ จะได้ความหรูหราพรีเมียมขนาดไหนกับเจ้า The Onyx คันนี้ค่ะ และนี่คือภายในค่ะของเจ้า The Onyx คันนี้นะคะ ซึ่งตกแต่งห้องโดยสารนะคะ ด้วยโทนสีดำ black piano ทั้งคันนะคะ รวมถึงมากับเบาะนี่เลยค่ะ เบาะหนังแท้หุ้ม nappa นะคะ แล้วมีความหนาแต่นุ่มมากนะคะ แถว 2 เองนะคะ ก็มีทั้งเรื่องของจอมอนิเตอร์นะคะ มีเรื่องของลำโพงรอบคันนะคะ มีเรื่องของแอร์ค่ะ ที่สามารถปรับอุณหภูมิควบคุมความเย็นได้เองด้วยนะคะเรียกได้ว่าก็เป็นรถครอบครัวที่ตอบโจทย์ทั้งคนที่มีคุณน้องคุณหนูนะคะ มีลูกเล็กๆเนาะหรือว่าจะเป็นในวัยเรียนค่ะ ที่อยากดูหนังอยากเล่นเกมต่างๆนะคะ หรือแม้กระทั่งพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวนะคะ เปิดสารคดีดูกันค่ะ สร้างความเพลิดเพลินตลอดการเดินทางเลยค่ะ และสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ เป็นกุญแจ keyless ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ push start อีกด้วยนั่นเอง บอกเลยว่านะคะ สะดวกมากๆค่ะนะคะ นอกจากนี้นะคะ ระบบเรื่องของการขับขี่และตัวเครื่องยนต์เอง ก็เรียกได้ว่าดีไม่แพ้หลาย ๆ รุ่นเลย อย่างคันนี้นะคะ เขาก็จะให้ทั้งพวงมาลัย multifunction ค่ะ ที่ control เป็น fully multifunction เลย คือด้านนี้ control จอ media นะคะ แล้วมีไฮไลท์ตรงที่สามารถ scroll volume ขึ้นลงได้ด้วย ส่วนอีกด้านหนึ่งนะคะเป็น cruise control ค่ะ หรือระบบรักษาอัตราเร็วคงที่อัตโนมัตินั่นเองนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะรักษาอัตราเร็วคงที่ให้เรา โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะคะ ทิ้งไว้ รวมถึงแค่เราเหยียบเบรกปั๊บนะคะ ระบบจะปลดล็อกอัตโนมัติทันทีเลยค่ะ และมีจอนี่ค่ะ จอ media ของเขานะคะ เป็นจอกว้างขนาดถึง 8 นิ้วเลยนะคะ และยังมี Navigator แบบ Built-in อีกด้วยนี่ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มซื้อแยกอะไรมาเลย และสำหรับแอร์คันนี้นะคะ เขามากับดีไซน์ทรงกลมสุดคลาสสิกค่ะนะคะ แล้วก็แสดงผลนะคะเป็น LCD ที่จอเล็กๆทางด้านนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.9 ค่ะนะคะ เครื่องไซส์ประหยัด แต่ถึงแม้จะไซส์ประหยัดแบบนี้นะคะ เขามีเรื่องอัตราเร่งที่น่าสนใจเลยค่ะนะคะ นั่นคือมีแรงบิดสูงถึง 350 นิวตัน ในรอบความเร็วเครื่องต่ำๆอยู่แค่ 1,600 ถึง 2,800 รอบเท่านั้นนะคะ และข้อดีของเครื่อง 1.9 นะคะพี่ๆค่ะคือความประหยัดน้ำมันนั่นเองนะคะ รวมถึงอย่างคันนี้เอง เขาก็เลือกจับคู่กับเกียร์ค่ะ ระบบ Lineartronic นะคะ 6 speed คือเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ระบบที่สามารถปรับ speed ได้ถึง 6 speed อีกด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเขาก็ยังมีในเรื่องของนะคะ หน้าจอ MID ที่แสดงผลนะคะ ตรงหน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งกล้องนะคะ ที่ติดอยู่ในกระจกแบบนี้ค่ะนะคะ สภาพตัวรถนะคะค่อนข้างใหม่มากๆเลยนะคะ ถือว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันค่ะ ที่คนรักครอบครัวไม่ควรพลาดจริง ๆ ค่ะ ค่ะและนี่คือเจ้า The Onyx นะคะที่หนิงพามาชมในวันนี้นั่นเองค่ะเรียกได้ว่าก็เป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะคะที่ครบเครื่องเรื่องรถครอบครัวนะคะก็ฝากพี่ๆไว้ด้วยนะคะราคาป้ายแดงค่ะอยู่ที่ประมาณ1,400,000 กว่าๆนะคะแต่เจ้าคันนี้นะคะ AT มีราคาพิเศษให้ไม่ถึงล้านก็เป็นเจ้าของได้แล้วกับ Mu-X The Onyx 1.9 ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นพี่ๆท่านไหนที่สนใจโปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้ค่ะสามารถสอบถามเพิ่มเติมผ่านทางช่องทางติดต่อทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะและฝากพี่ๆทุกท่านนะกด subscribe นะคะกดไลค์และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะกับช่อง AT Channel ค่ะและนะคะ Facebook Fanpage ของเรารถยนต์มือ 2 AT Car Sale มาตรฐานสูงสุดของรถยนต์ใช้แล้วนั่นเองนะคะนอกจากนี้นะคะพี่ๆคะเดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปวิดีโอหน้าหนิงจะพารีวิวคันไหนกันอีกบ้างพี่ๆอยากชมคันไหนอยากให้พาแนะนำคันไหนสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอตัวไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ